สวัสดีครับ หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับผมก็ วันนี้เมื่อเช้าก็มาดูน้ำในคลองนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าๆเราจะมาปลูกต้นมะกอกนะครับ เห็นว่าฝนมัน ทิ้งช่วงไปนิดนึงนะครับ ก็แต่ยังมืดอยู่นะครับ วันนี้ยังมืดอยู่ ก็เลย จะปลูกต้นมะกอกน้ำนะครับ เนี่ยเมื่อวานที่ผมไปถอนมาพร้อมต้นกระชาย นะครับนี่ลักษณะของเขา เยอะนะครับ เยอะมากเลยผมได้มาเมื่อวาน <laughs> ก็นอนคิดอยู่ว่าจะปลูก ขุมหนึ่ง สักสองต้นได้ไหมนะครับนี่เยอะนะครับ เยอะเห็นไหมครับ เยอะมากนะครับผม กระมังนึงเลย มะกอกนะครับนี่ยอดกินได้เลยนะครับผม ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ มืดนะครับมืด วันนี้ ใช้ขากล้องด้วยนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้ โชว์หน้าตากันหน่อย เดี๋ยวผมจะไปดูน้ำในคลองด้วยนะครับว่า มัน เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ผมไม่ได้ใช้จอบนะนี่ผมว่า ฝนมันตก ก็เลยต้องใช้ไม้สักนะครับเนี่ย เตรียมมาเรียบร้อย ก็ วิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับ มี FC พี่คนหนึ่งนะครับ <laughs> เก็บบอกว่าจากคนเฝ้าสวนนะครับ เป็นคนทำสวนได้ไหม เพราะว่าคำว่าเฝ้าสวนมันเหมือนมันคล้ายๆแบบตังหงิดตังหงิดอะไรพวกนี้นะครับผม <laughs> ไม่ใจบอกอะไรเหมือนมาอะไรแบบนี้ นะครับ ผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ FC นะครับ ความจริง คำว่าคนเฝ้าสวนนี่ มันก็เหมือนกับเฝ้า ทั่วๆไปนั่นแหละครับ แต่ว่าเราอยู่ในสวนเฝ้าสวนไม่ได้ไปไหน มันก็เหมือนกับหมาเฝ้าบ้านนั่นแหละ <laughs> ผมว่าความหมายพี่ก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ อย่าไปยึดถือยึดติดกับ เรื่องชื่อเรื่องอะไรมากมายนะครับ ให้เราทำวันนี้ให้เต็มที่และก็ดีที่สุดนะครับ ก็คงจะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเพิ่มเติมด้วยนะครับผม ยิ่งทำแล้ว เรายิ่งมีคนติดตามเพิ่มนี้กำลังใจมาเพียบเลยนะครับผม ก็ขอบคุณช่วงนี้มีหลายจังหวัดแล้วนะที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ภาคเหนือก็มีภาค กลาง ภาคใต้ ภาคอีสานคือบ่มี บ่ฮู้คือกันเด้อวะ <laughs> ถ้าผมพูดใต้เป็นอย่างเงี้ยครับมันจะเป็น แบบ ยังไงก็เรียกว่าติดอ่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับติดอ่างบ้าง นะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศในคลองก่อนนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ กำลังใจนะครับที่ส่งมาให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับก็ขอฝากช่องนี้ไปด้วยนะครับผม จะยืนก้มทำไมวะเนี่ย <laughs> วันนี้ชุดกีฬาเลยครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดู น้ำเมื่อเช้านะครับว่าในคลองนะครับมันแห้งหรือยัง นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยด้วยนะครับ นี่ จากเมื่อเช้าที่น้ำเต็มนะครับ เห็นไหมครับ ก้อนหินยังเหลืออยู่นะครับเนี่ยบอกแล้วว่าน้ำมันไหลเร็วนะครับ มีน้องๆส่งข้อความมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ต่อไปก็น้ำก็จะมี ระดับแบบนี้นะครับเราก็สามารถเอาเก้าอี้ไปตั้ง นะครับได้สบายๆนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ ก้อนหิน ที่นั่งนะครับเมื่อเช้าถ้าผมไม่เอาลูกนั่งมานะครับก็คงจะ ไหลตามน้ำไปหมดเลยนะครับ มีมือปืนเพิ่มวันนี้ ฝนก็ยังไม่แรงครับ เดี๋ยวคงจะตก เพราะว่ามันยังลงเม็ดอยู่นะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ นกนู้น ยังร้องอยู่ผมก็ไม่ได้ข้ามไปดูนะครับว่า บินหรือยังนะครับนก แต้วแร้วธรรมดานะครับก็มีน้องๆก็ถามมา ว่านกอะไรนะครับ นกแต้วแร้วธรรมดา มีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูด้วยนะ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับดอกดาราผม สเพระไปเรื่อยนะครับของมันอยู่ในสวน นะครับนี่ ดาราสีขาว ผมได้มาล่าสุดนะครับ จากพี่สาวในซอย เดี๋ยวดอกบานก็จะถ่ายดู นะครับผมนี่ดาราสีขาว อันนี้ก็เป็นสีโอรสนะครับ สวย ให้ดูกระชายด้วยนะครับกระชาย ป่านะครับที่ผมได้มาเมื่อวาน ผมยังงงๆอยู่ผมก็ดูใน YouTube ตั้งหลายครั้งแล้วนะครับว่า มัน ทำไมที่แต่แถวภาคอีสานมันใบสีเขียวเหมือนกับกระชายบ้านทั่วๆไปนะครับ แต่ ของผมเนี่ย ที่นี่ทำไมมันออกสีม่วงๆผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมครับ <laughs> ใบสุดสีม่วงนะครับนี่ผมก็ปลูกไว้นะ เอาพันธุ์นะเอาพันธุ์ ปลูกไว้ นะครับผม ก็เรื่องราวนะครับ อยู่ในสวนก็อย่างนี้นะครับ ชกแซกชกแซกไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลูก ต้นส้มมะกอกก่อน มะกอกนี้เป็นมะกอกป่านะครับไม่ใช่มะกอกที่เขาขายกัน แบบที่แบบรสเปรี้ยวหวานเขาขายกันนะครับ อันนี้ที่เขาเอาไปใส่ในส้มตำปลาแดก ส้มตำปลาร้านะครับ แซ่บ อีหลีเด้อ นะครับแล้วก็เพื่อนผมมาเขาเป็นคนอีสานนะแต่ว่ามาอยู่ที่ระนอง เขาก็มาบอกโอ้นั่นนะ อร่อยหากินยากด้วยนะครับผม ก็เลยเอามาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วก็ปลูกไว้นะครับแต่ว่าบางทีน้ำมันพาแล้วก็ต้นไม่สมบูรณ์ ก็เลยอาจจะ ตายนะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 ต้นได้นะครับก็เลยเอามาปลูกใหม่นะครับไม่เป็นไรครับตายแล้วก็หามาปลูกใหม่ไม่ต้องไปซื้อ พันธุ์มันนะครับไปถอนเอานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม นะครับ ทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกคำติชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปปลูก ต้นมะกอกน้ำก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับผมขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ